เอาละครับ ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเลยครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะ ไอ้หนุ่มหน้ามนนะครับ จะพามาเล่นเกม roma พกทุนมา 800 บาท รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะพร้อมแล้วเราไปลุยกันดีกว่าผม โอเคครับมา แต่เราไปดูนะครับผมมา ทุน 800 ครับผมมา ใครสนใจครับ ก็ด้านล่างคลิปนี้เลยครับผม มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า โบนัสมาแล้วจ้า ไอ้หนุ่มหน้ามนมาแล้วครับ ทีนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเนี่ยครับผมมา ทีแรกขอเช็คดวงหน่อยครับผมมา โอ้โห ทีแรกก็ได้โลแล้วผม ไม่เป็นไรครับ 450 ครับผม เช็คดวงไปก่อน มาครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม ต้องทำได้ครับ มาครับผม ต้องได้ครับผม อย่างนี้ต้องได้ครับผม มาแล้วครับ big win ครับผม สวยงามครับ มา ต้องได้ครับผมมา FC ว่าไงครับผม มาดิ มาดิครับ อย่างนี้ครับผม mega win ครับผม สวยงามมากครับผม ก็ต้องได้ครับผมแบบนี้มา สุดจัดครับ ยังไงครับผมมา ขออีกทีครับผม โอ้โหไม่เป็นไรครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมมา เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับผม ไปลุ้นกันนะ ได้ก็ลงครับ เสียก็ลงครับ ช่องนี้ครับผม เรียวๆไปครับผม ดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงครับ ไม่แนะนำให้ทำตามกันนะครับผมมา มาครับผมมา ทีนี้ต้องได้ ก็ต้องได้ครับผม ก็ต้องได้ครับผม สุดจัดครับแบบนี้ สุดจัดครับ มาครับผม อีกทีครับ ได้โล่ครับผม ไม่เป็นไรครับ ใครสนใจนะครับ ก็ ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมมา สำหรับวันนี้ไอ้หนุ่มหน้ามนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกันนะครับพี่ๆเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ